เอาละครับมาดูผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากันบ้างนะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาหรือที่เรียกในชื่อย่อว่ามรภสงขลาได้ต้อนรับมหาวิทยาลัยมาเลเซียที่กลันตันนะครับทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมทั้งด้านดนตรีและก็นาฏศิลป์ไทยมาเลภายใต้โครงการที่เขาใช้ชื่อว่า The UMK SKRU Cultural Exchange Mobility Program 2023 นะครับนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนนะฮะระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะฮะกับมหาวิทยาลัยที่มาเลเซียนั่นเองครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับหรือมรภสงขลาครับได้มีการเปิดบ้านต้อนรับมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันนะครับก็ได้นำทีมคณาจารย์ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมด้านดนตรีและนาฏศิลป์ไทยมาเลภายใต้โครงการ The UMK SKRU Cultural Exchange Mobility Program 2023 นะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับหรือมรภสงขลาได้ให้การต้อนรับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันนะครับชื่อว่า University Malaysia Kelantan UMK นะครับในโอกาสเดินทางมายังคณะศิลปกรรมศาสตร์มรภสงขลาเพื่อจัดทำโครงการ The UMK SKRU Cultural Exchange Mobility Program 2023 นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับไทยมาเลเซียทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการฝึกรำมโนราซึ่งคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกับคณาจารย์และนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มรภสงขลาในช่วงระหว่างวันที่ 5-7 กรกฎาคม 2566 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นาถนเรศอาคาสุวรรณรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษาเป็นตัวแทนมรภสงขลากล่าวต้อนรับครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการนำเสนอผลงานด้านวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศซึ่งนับเป็นความร่วมมือครั้งแรกของมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันนะครับกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มรภสงขลาในการนะครับในด้านการแบ่งปันความรู้ด้านภาษาไทยแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมมาเลเซียร่วมกันนะครับ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ครับคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันประเทศมาเลเซียก็ได้เดินทางมายังมรภสงขลาโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาสิริโชตินะครับอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ให้การต้อนรับทั้งนี้เพื่อปรึกษาหารือถึงความเป็นไปได้ในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยมาเลเซียกลันตันกับมรภสงขลานะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วโดยทั้งสองฝ่ายก็ได้ร่วมหารือกันถึงความเป็นไปได้ในการสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆอาทิ การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกันหรือ MOU การจัดทำโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ทั้งในรูปแบบไม่นับหน่วยกิต แบบนับหน่วยกิต และแบบผสมผสาน การทำวิจัยร่วม หรืองานวิชาการ รวมถึงประเด็นอื่น ๆ ที่จะดำเนินการร่วมกันในอนาคตอีกด้วยนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับ รวมถึงนะครับ ความภาคภูมิใจของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นอย่างยิ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนของเยาวชนนักศึกษาของทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับจึงเป็น SKRU นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็กับ UMK นะครับนั่นก็คือ University Malaysia กลันตันนะครับนะฮะครับนะอันนี้ก็เป็นอย่าง SKRU ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าคืออะไรก็คือสงขลาราชภัฏ University นั่นเองนะครับ SKRU นะครับก็ยินดีกับข่าวนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ